โอ้โห เช้าวันอาทิตย์สดใสจริงๆเลยฮะนะบรรยากาศแบบนี้ ตื่นเช้ามา จิบกาแฟกับธรรมชาติแสนสวย ดอก กับผลมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย สวยงามมากๆนะนี่ ลูกแดงๆเต็มไปหมดเลยนะ แทรกอยู่ในสีเขียวสวยงามฮะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ดกมากแต่ก็สวยงามจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์นะ สดใสกับน้าเล็กอีกแล้วนะตื่นเช้ามาก็กาแฟแก้วโปรดกับธรรมชาติฮะ นี่แหละ เรา ตื่นเช้ามาเราเก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่มันมีความสุขสำหรับตัวเรานะ ทำอะไรก็ ขอให้มีความสุขนะ มันจะได้ราบรื่นไปซะทุกอย่าง นี่แหละ เช้าเช้ามานะชมธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติมีความสุขฮะนะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะต้นนี้ก็ กำลังเริ่ม ออกลูกออกผลนะ หลังจากที่ เทพมิตรตัดแต่งไปนะ กิ่งที่มันยื่นมันยาวก็ นะทำให้ บรรยากาศมันดูดีนะดูร่มรื่นดูปลอดโปร่ง เนี่ย สีแดงสดสดสวยๆเลย ก็มีบางส่วนก็เริ่มสุกแล้วนะที่สุกก็มี ลูกจะดำๆลูกสุกก็จะ หวานอมเปรี้ยวนะ แต่ถ้าเกิดว่าลูก แดงๆแบบนี้สดๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะ เน้นไปทางเปรี้ยวนะแต่ว่าก็คุณค่าทางอาหารสูงทีเดียวนะ วิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระนะ ก็ เห็นก็ไปทำกันหลายเมนูนะ น้ำ มะม่วงหาวมะนาวปั่นนะ น้ำ หรือว่ามะม่วงหาวมะนาวดองมะม่วงหาว มะนาว เชื่อม แช่อิ่มอะไรนะทำได้หมดแหละนะ หรือว่าเอาไปทำแยมก็ได้นะพวกนี้ ได้หลากหลาย แต่คนขี้เกียจอย่างน้าเล็กก็อาจจะ รอกินสุกนะกินสุกหรือไม่ก็ กินลูกสดๆแบบนี้นะสัก 2-3 ลูกนะ ในแต่ละวันก็มาเดิน เก็บ กินนิดๆนะเพื่อเหมือนว่า เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายเรานะเนี่ย นี่แหละเรามีอะไรไม่จำเป็นต้องมีมากมายหรอก ขอให้มีนะ สักนิดสักหน่อย คืออยู่แบบพอเพียงนะ เหลือนะกินไม่หมดนี่ก็แบ่งปันนะน้องๆพี่ๆใครเดินมาก็ ขอแบ่งปันก็ให้กิน นี่แหละ ไม้ก็ปลูกแบบง่ายๆนะปลูกแบบ <coughs> วิถีชาวบ้านไม่ได้อะไร มันไม่เหมือนเราปลูกทุเรียนปลูกเงาะนะปลูกพวกนี้ต้องดูแลต้องใช้สารเคมีต้องอะไรสารพัดอย่าง แต่พวกนี้ธรรมชาติเลยล้วนๆดอกเขาที่ออกแบบนี้ก็จะมีแมลงที่เป็น แมลงตัวเล็กๆไม่ว่าจะเป็นผึ้งตัวเล็กหรือว่าพวก ผึ้งชันโรงนะก็มาผสมเกสรให้ ก็ติด อย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยติดทุกดอกเลย ถือว่าสุดยอดเลย ผลไม้ชนิดเนี่ย <coughs> ถือว่าดีมากเลย นี่แหละเราอยู่แบบนี้มีความสุขนะ มันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะมันอยู่กับธรรมชาติที่ สดชื่นอยู่กับ อะไรที่มันสบาย หูสบายตาสบายใจเนี่ย มันสุดยอดทีเดียว อ่ะสำหรับเช้านี้ก็เนี่ยแหละพามาจิบกาแฟสบายๆอยู่กับ มุมสวนนะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ